รักจังหวัดสีสะเกดปรับตัวท่ามกลางเสียงปืนเข้าสู่วันที่6อย่างไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยรัฐมนตรีต่างประเทศไทยและกัมพูชาร่วมประชุมกับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหรประชาชาติสัปดาห์หน้าหรือกลไกสหรประชาชาติกำลังแทนที่อาเซียนและทวิภาคีตามที่กัมพูชาร้องขอนักสันติวิธีทบทวนการชุมนุมนปชปีที่แล้ว ยืนยันแนวทางสันติวิธีใช้ได้จริงในทางปฏิบัติไม่ใช่เพียงอุดมการทางความคิดความสัมพันธ์ทางการทูตไทยอิหร่านผ่านชีวิตเชกอามัดจุลาราชมนตรีท่านแรกแห่งราชสำนักสยามที่นี่ทีวีไทยคืนนี้สี่ทุ่ม ุณผู้ชมคะที่นี่คืออำเภอสมบิงค่ะมีหลายหมู่บ้านในพื้นที่2ตําบลของที่นี่นะคะที่มีความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดการศึกษาที่น่าสนใจค่ะทีมงาน2563เปลี่ยนประเทศไทยก็เลยเดินทางมาที่นี่ค่ะถ้าหากว่าเป็นสัก3ปีก่อนหน้านี้นะคะที่นี่ก็จะไม่ต่างจากสังคมชนบททั่วๆไปค่ะทั้งเด็กๆแล้วก็คนหนุ่มสาวก็จะเดินทางออกจากหมู่บ้านเพื่อไปเรียน เพื่อการศึกษาแล้วก็มีน้อยมากนะคะที่จะเดินทางกลับเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านของตัวเองค่ะแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงสำคัญที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นมาจากการตั้งคำถามค่ะว่าพวกเขาและผู้ปกครองส่งให้ลูกหลานเรียนหนังสือไปเพื่ออะไรเพื่อใบป,ปร,ริญญาและเป็นคำตอบหรือไม่ ก็รู้สึกแตกต่างนะครับคือเมื่อก่อนเราจะไม่รู้เป้าหมายของตัวเองจะเรียนไปเรื่อยๆแต่หลังจากมาเรียนที่นี่อย่างแรกที่เขาให้เราคือสอนให้เราคิดจุดประกายความคิดให้เราอย่างน้อยก็รู้เป้าหมายว่าเราจะเดินไปทางไหนหนูก็อยากจะเป็นคนสวนแบบนี้แหละคะ่ะทำ ทำยาสมุนไพรค่ะแล้วก็ทําสวนไปด้วยทําไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะขอแค่ให้เราเอาตัวเรารอดแล้วช่วยคนอื่นก็อยากเป็นชาวนาเป็นเกษตรกรแบบดีเด่นอะไรประมาณนี้ แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาของคนที่นี่เปลี่ยนไปค่ะพวกเขาจัดการศึกษากันเองโดยที่มีวัดเป็นศูนย์กลางแล้วก็ชุมชนก็ร่วมเรียนรู้ด้วยกันค่ะคําตอบจากการศึกษาของที่นี่คือความยั่งยืนของวิถีชีวิตในชุมชนในท้องถิน่นแล้วก็ความยั่งยืนของทรัพยากรที่พวกเขาใช้ประโยชน์อยู่ค่ะขออนุญาตเปลี่ยนทางท่านนะคะว่าท่านเรียนตั้งแต่เรียนเนี่ยทราบมาว่าท่าน เข้าโรงเรียนอันดับหนึ่งของประเทศเลยเรียนจบเตรียมอุดมศึกษาเข้ามหาวิทยาลัยก็มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศค mm hmm. ณะวิศวกศรรมศาสตร์จุฬาแล้วก็ไปเรียนต่อต่างประเทศชีวิตก็รุ่งโรดตามแบบทางเนี่ยสุดท้ายแล้วท่านพบอะไรแล้วทำไมท่านถึงย้อนหวนกลับมาใช้ชีวิตแบบปัจจุบันนี้ค่ะอยากให้ท่านช่วยวิเคราะห์การศึกษาอย่างที่ท่าน mm hmm. เคยอ,อยู่ในกระแสนั้นมานะคะ ตอนเรียนเนี่ยเราก็ไม่เคยรู้เลยว่าเราต้องการอะไรเพรียงแต่ว่าทุกคนรอบตัวเราเขาเรียนหมดเราก็ไม่รู้เกิดมาเขาก็จับเราไปเข้าโรงเรียนแล้วอะ่ะอยู่แล้วก็ไปเรียนอนุบาลนะจบอนุบาลเขาก็จับเราไปเข้าป .1 เราก็ไม่รู้ว่ามีโรงเรียนอะไรบ้างพ่อแม่ก็เลือกให้หมดเลย mm hmm. ก็ไปเรียนเรียนเสร็จก็หาที่นิพิเศษนั่นเองเราก็ไม่เคยตั้งคำถามเพราะเรายังเล็กอยู่ มากับลูกหมูลูกหมาตัวเล็กๆนะ้พ่อแม่พาไปไหนก็ไปเรียนไปถามว่าชอบไหมก็อย่างนั้นอย่างนั้นจนเพลอนเจอเพื่อนดีตอนม2ม3เจอเพื่อนดีเพื่อนบอกว่าแกต้องพัฒนาตัวเองนะแกต้องไปอยู่โรงเรียนอื่นนะจะไปอยู่ไหนอ่ะต้องเข้าเตรียมบุดมว่างั้นเพื่อนก็เลยลากปรเีพิเศษที่สยามสแควร์ไปก็ไปอย่างนั้นเรื่องประเีพิเศษก็เริ่มเจอคนนอกโรงเรียนโรงเรียนอื่นเห็นมันขยันกันจังแล้วก็งงว่าทำไมไมันต้องขยันขนาดน,นั้น เห็นเขาทําบ้างเราก็เลยคิดว่าเอ๊เราก็ทําบ้างได้ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เลยแข่งกันเรียนกับเขาก็เลยทําแบบเขาทําไปมันก็เริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นเองโดยที่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเก่งไปทําอะไรนี่เขาแข่งกันเอ็นทาร์สเราก็แข่งกันเอ็นด้วยตอนนั้นก็ไม่รู้จะเอ็นคณะอะไรไม่รู้จริงๆเพื่อนพี่ๆก็จบแต่คณะวิศวะกับหมอแล้วไม่วิศวะก็หมอก็แล้วกันนะก็เลยจบหมอห้าก็เรียนสอบเทียบกับข้ามไปเข้าปีหนึ่งกับไปันเกือบห้องอ่ะหมดหมด,หมดทั้งห้องเข้าปีหนึ่ง เรียนวิศวะก็ไม่รู้วิศวะอะไรไปถึงก็ก็ไปเรียนก็อย่างว่าก็เขาสอนให้เราเรียนแบบนี้ก็เรียนไปอย่างนี้อืมคือสรุปชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเรียนตามกระแสหมดเลยไม่เคยมีความคิดอะไรที่เป็นของตัวเองเลยนั่นก็เลยก็คือเรียกว่าถ้าเราถูกฝึกให้คิดเนี่ยตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ยอาจจะไม่ต้องเรียนยาวขนาดนี้ทําประโยชน์ได้มากกว่านี้หาตัวเองเจอได้เร็วกว่านี้ แต่ระบบทั่วไปเขาไม่เคยให้โอกาสเราคิดเขาเขาจับเราเข้าช่องเหมือนสายพานโรงงานน่ะหรอกขวดแต่ละขวดที่เข้าสู่สายการผลิตเนี่ยไม่ได้คิดนะสายพานจะลากไปไหนก็ต้องไปเอาน้ําใส่ขวดก็ต้องใส่เอาฝาปิดก็ต้องปิดใส่กล่องก็ต้องไปหมดเลยที่นี่เขาจะเรียกว่าการศึกษาทางเรื่องนะคะการศึกษานอกระบบที่เรียกว่าโฮมสโคลนะคะก็ การเรียนเนี่ยเราจะเรียนแบบตามที่ผู้เรียนเขาอยากอยากจะเรียนเรื่องอะไรอะค่ะก็จะเรียนก็จะจัดการศึกษาแบบนั้นขึ้นมาค่ะแล้วที่วัดระขาส้มเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นอีกก็คือแบบว่าวาดจะเป็นผู้จัดการศึกษาให้ที่จริงครอบครัวต้องเป็นผู้จัดการศึกษาให้ค่ะแล้วเราจะเรียนแบบตามอัธยาสัยไปเรื่อยๆคือเรียนข้างนอก ข้างนอกโรงเรียนนะคะไม่ได้เรียนในโรงเรียนเอาความรู้จากธรรมชาติมากกว่าค่ะคือเห็นพ่อแม่เขาทำงานนะคะแล้วแบบมีปัญหาเป็นหนี้เป็นศินต้องทุกข์อะคะ่ะไม่ใช่พ่อแม่อย่างเดียวมีลุงป้านนะอาอีกหลายคนนะคะก็คิดว่าเออถ้าเราเรียนแบบเนี้ยเราน่าจะช่วยเขาได้ะคะ่ะ ของพ่อเลยโอเคเป็นชาวนาก็ไม่เห็นผิดเลยก็เรียนไปด้วยเป็นชาวนาน้อยแล้วก็จบม .3 อาจจะมีนาของตัวเองได้ข้าวเป็นตันๆแล้วก็จบม .6 ก็ไม่เห็นผิดเลยแต่ถ้าเรียนในระบบปกติเขาไม่ให้เราไปทํานา <c oughs> เขาเราเรียนหน้านาก็ไม่ให้ไปทําเกี่ยวข้าวดำนาก็ไม่ให้ไปแล้วก็นี่เรือ่องนี้ก็ไม่ไหวแล้วเรียนเรียนยังไงดียัยงไงให้เด็กได้ทํานาด้วยถึงมาคิดใหม่เรียนธรรมดาไม่ได้ ถ้าตูจะเป็นชาวนาแห่งชาติต้องปรียกับชาวนาแห่งชาติส่งปรียกับชาวนาแห่งชาติที่สุพรรณบุรีการเรียนแบบนี้ต้องมีโครงงานใช่ไหมคะก็คือเป็นกระลูกข้าวแล้วก็การทอผ้าค่ะสองอยา่างค่ะแล้วความรู้ที่ได้มานี่ได้มาจากไหนดูดีก็ข้าวส่วนมากก็จะไปดูเกี่ยวกับที่ที่ดุงทองเหมาะค่ะอันนั้นจะเป็นการปลูกข้าว แล้วก็มีลุงอีกคนหนึ่งอันนี้เป็นการปลูกข้าวแบบใหม่คือข้าวนายโยนค่ะที่สันกำแพงค่ะแล้วการแปลรูปข้าวก็จะไปแบบมีป้าป้าคนหนึ่งที่ที่เขาเป็นเขรอข่า,ขายกับวัดนะคะแล้วเขาทำเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องข้าวแต่อยู่อีสานค่ะเขาชื่อแม่ละเอียดก็เขาทำข้าวหางอยู่อะค่ะก็เลยไปขอความรู้จากเขามาค่ะก็ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการปลูกข้าวโนะคะก็คืออันนี้มันจะเป็นปลูกแบบไม่ต้องใช้งานเยอะอะคะ่ะแล้วก็ประหยัดเมล็ดพันธุ์ด้วยขาดลดต้นทุนค่าแรงงานไปอะคะ่ะก็ได้เอามานำ,นำเสนอให้กับพ่อแม่แล้วก็ลุงป้าอีกหลายคนนะคะเขาก็สนใจบอกว่าปลูกข้าวปีหน้าเนี่ย จะจะลองทำวิธีนี้ดูมาเนี่ยค่ะก็อยากเป็นชาวนาเป็นเกษตรกรแบบดีเด่นอะไรประมาณนี้ค่ะฟุกก็เป็นเป็นคนนึงที่คิดที่จะแก้เรื่องนี้เหมือนกันเรื่องของของการพึ่งตัวเองฟุกนี่เขามีที่เยอะพ่อแม่เขามีที่ตั้งเกือบห้าสิบไร่นะตั้งหลายเจ้าแล้วก็เหลือตัวเองคนเดียว ตัวเป็นลูกคนเล็กใครเป็นลูกคนเล็กมีไหมแล้วก็พ่อแม่มีที่ยังเยอะตั้งเยอะแล้วพ่อแม่ก็แก่แล้วอะแล้วที่เราใครจะทำอะขายบ่ขายแล้วลูกไปอยู่ไหนลูกไปอยู่ในเมืองในเมืองบ้านเรา,าเปล่าไม่ใช่บ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อที่ตัวเองขายหมดแล้วจะไปอยู่ได้ยังไงอะเขาบอกเขาไม่เอาเขาไม่อยากอยู่ในเมืองที่ไรนาเนี่ยเป็นที่ที่บัรพบุรุษสืบทอดมาอุย้ยเขาสืบทอดมาจะขายเขาไม่ยอม เขาจะเรียนวิชาอนะไรที่เขามาดูแลที่ดินของพ่อแม่เขาได้ตั้ง50ไร่ต่อไปลูกหลานชาวนาเกษตรกรจะขายที่หมดเลยเพราะมันกลับไปที่บ้านมันมันทําอะไรไม่เป็นเมื่อขายที่ก็ไปอยู่ในเมืองอยู่ในเมืองก็ข้าวก็วกต้องเชา่าไอ้บ้านก็ต้องเชา่าข้าวก็ต้องซื้อไปกินก็ต้องซื้อหมดนันคนอยู่ในเมืองมีสิ่งให้ต้องทําอย่างเดียวคือหาเงินให้มากที่สุดก็แล้วกันมีช้อยเดียวนะไม่มีทางเลือกระบบนี้คือเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองพัฒนาช่วยพ่อแม่พัฒนาชุมชน ก็อยู่ที่ตัวนักเรียนครับว่าใครอยากจะเดินไปทางไหนครับถ้าเดินไปทางในระบบคือจบเรียนมหนึ่งถึงมหปุ๊บแล้วไปต่อมหาลัยต่อมหาลัยจบก็จะทำงานก็จะไม่ได้มีโอกาสมาทำแบบนี้ครับแต่ถ้าเราเลือกรักที่จะเรียนแบบนี้ก็จะไม่มีโอกาสที่จะไปทำแบบนั้น ายแค่ป .6 นะลูกป .6, ป6คือเพิ่อเด็กคนนี้มันคิดมันคิดไม่เหมือนไม่เหมือนเพื่อนเขาอ่ะเขาเห็นเพื่อนเพื่อนเขาเนี่ยแล้วก็รุ่นพี่โรงเรียนเก่าเขาเนี่ยพอเริ่มจะจบม .2 ม .3 ก็เริ่มแต่งเนื้อแต่งตัวไปเที่ยวกับเพื่อนพอไปปีม .4 ปุ๊บหรือเปลี่ยนสาย,สายสายสายอาชีพปุ๊บหลายคนเรียนไม่จบแล้วกลับมามาเคว้งคว้ามาทําอะไรก็ไม่รู้เขามองชีวิตของเขาไว้ค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังว่า ย่างน้อยชีวิตน,นี้เขาอยากที่จะสบายอยากสบายโอเคเอาอยากสบายก็ได้ถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดหนูเป็นเดินตามธรรมดาเนี่ยโอกาสสบายมีแต่ก็จะไปถึงจุดนั้นเหมือนเราอยู่โรงเรียนใช่ไหมคะแล้วเราก็ไปเรียนสิ่งที่เรียนอ่ะมันไม่ได้เอากลับมาใช้แล้วหนูก็อยากจะลองเอาสิ่งที่เราอยากจะเรียนเอากลับมาไปเรียนแล้วก็ เากลับมานำมาใช้ค่ะเรียนไปเรียนมาหลวงพ่อท่านก็ให้เลือกแบบหนึ่งเทอมเอ้ยหนึ่งเดือนต้องเลือกว่าเราสนใจอยากจะเรียนอะไรแล้วเราก็ไปเรียนหนูตอนแรกหนูสนใจอยากจะแปลรูปสมุนไพรค่ะหนูก็ไปเรียนกับคุณลุงอดุลที่อำเภอสันทรายก็กลับนำมาทำเป็นรางจืดน,นะคะหนูก็รู้สึกว่า สิ่งที่เราเรียนมามันไม่หายไปหรือไม่สูญเปล่าไม่เสียเวลาที่เราไปเรียนมาค่ะท่านมีท่านมีข้อเสนอมีความคิดที่อยากจะเสนอให้กับกระทรวงศึกษาธิการหรือว่าผู้ที่รับผิดชอบผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่รับผิดชอบเรื่องการจัดก,การศึกษาเนี่ยยังไงบ้างคะมันเป็นเรื่องที่มันกับเพิ่ฝันก็ได้เนาะบอกเข้าไปเขาก็เขาก็าทำทำได้ยากอะ ก็คือว่าถ้าจะถ้าจะเอาจริงๆเลยเนี่ยเขาต้องให้โอกาสประชาชนมาจาการศึกษาเองเพราะมีพ่อแม่มีประชาชนจนํานวนไม่น้อยที่ไม่พอใจการเรียนแบบนี้แต่เขาไม่รู้เขาจะทํำยังไงเรงให้โอกาสคนในชุมชนมาจาการศึกษาจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในประเทศนี้ยเยอะเลย คุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้รายการ2 5 6 3เปลี่ยนประเทศไทยเดินทางไปหลายที่นะคะไปทั้งภาคใต้แล้วก็ขึ้นมาทางภาคเหนือไปดูผู้เรียนไปดูผู้สอนไปฟังแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาจากหลายๆมุมค่ะมีคำตอบหลายคำตอบที่ได้นะคะหลังจากที่การศึกษาในรั้วโรงเรียนนั้นไม่สามารถที่จะตอบคำถามเหล่านั้นได้ แต่ว่าความหลากหลายของแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการจัดการศึกษาที่เราไปดูไปฟังมาเหล่านั้นยังเป็นโจทย์สาคัญค่ะว่าจะถูกทิ้งให้เป็นแนวคิดที่ทําแบบต่างคนต่างทําหรือควรจะมีการเปลี่ยนให้สิ่งเหล่านั้นกลายเป็นการศึกษาทิศทางหลักของชาติได้บ้างสองหเปลี่ยนประเทศไทยคงจะไม่ตอบนะคะคงทําหน้าที่ได้เพียงแค่นําเสนอข้อมูลแล้วให้คุณผู้ชมเป็นผู้ตอบค่ะสัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาที่หลากหลายนั้น ก็คงจะได้นําเสนอเพียงเท่านี้แต่ว่าในสัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมคะเรายังคงจะต้องติดตามกันต่อค่ะถึงเรื่องของคุณภาพของการเรียนการสอนในรั้วโรงเรียนแล้วก็คุณภาพของครูด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะแนวคิดว่าการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยนะคะถ้าปฏิรูปเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะและเปลี่ยนไปจากเดิมต้องเปลี่ยนอย่างอะไรละ่ะยัง ยังเร็วด้วยนะถ้ามันไม่เร็วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเออ,ป,เอ,อปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็ยังต้องสะสมต่อไปอะค่ะฮะนี่แม่เห็นว่า มันจะต้องกระจายอํานาจนะคะใช่ไหมคะกระจายอํานาจไปสู่ภาคประชาสังคมและองค์กรปกครองส่วนท้องถิง่นเพราะว่าภาคต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะจะเป็นภาคที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กที่ตกหล่นทั้งหลายแหล่นี่เรามองถึงเด็กแค่ตกล่นก่อนเนี่ยค่ะนะคะซึ่งเป็นเด็กคนยากคนจนเด็กบนดอยเด็กบนอะไรต่างๆเนี่ยนะลูกชาวเลพ่อแม่เร่ร่อนเนาะลูกก็พลอยเร่ร่อนไปด้วยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้อง ปล่อยให้ภาคประชาชนและก็ภาคภาคประชาสังคมนะคะแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้เข้ามาดูแล